สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกนะครับวันนี้ก็มาแย่ไข่มดแดงนะครับ งานนี้นะครับเจ็บแต่จบ หรือเปล่านะครับต้องรอดูนะครับ
เพราะว่าพี่หลายท่านบอกว่าแกงใส่
ไข่มดแดง
เออแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงน่าจะอร่อยแล้วก็เลยจะ
อ่าฮะ ตามที่คาดไว้เนาะ
นี่
เราก็มาเจอรังใหญ่เลยนะฮะ
เจอแล้ว
รังนี้ ปาดสามห้างมันวะ
อืม มีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง ปาด นี่เรามาทำภารกิจตามคำขอของ เอฟ ซี นะคะหลายท่านที่แบบว่าถ้าแกงใส่ผักหวานน่าจะอร่อยน่าดูนะคะนี่ เราก็มาเลยค่ะมาตำ เจออีกแล้วป๊าด ห้างมดแดงไหมพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ สองรังนี้ ดู นี่นะคะ นั่น เรามาเจอ รังมดแดงนะคะ รังใหญ่มาก สองรังติดกันที่ต้นมะม่วง อันนี้เราขึ้นมาที่บนหินนะคะก้อนหิน เห็นไหมคะซี นั่นกับอีกรังหนึ่ง ข้างล่าง มันมีสามรังสี่รังเลยนะแต่มันเป็นรังเล็กนะคะ เราจะเอาแต่รังโตๆ นี่นะคะไข่มดแดงที่เราหามาได้ อื้อหือ
บอกเลยครั้งนี้เนื้อเน้นๆ
ใช่
โอ้โหพระเจ้า
นี่
นี่นะฮะ
ไข่เน้นๆหนักๆ
อืม ไม่ธรรมดาครับ เป็นไงครับ ความภูมิใจ
นี่ขอนำเสนอเลยรอบนี้มีแต่ไข่ เน้นๆนี่
ลงมาแล้วเป็นไงบ้างโอ้โหได้ประมาณกิโลหนึ่งนะถึงไหม ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ โอ้มันเยอะอยู่นะ
ใช่ ไม่ถึงประมาณ
ป๊าดไหนไหน
ห้าขีดครึ่งโล
ยิ้ม โอ้โหเอาลงไว้เอาลงไว้อืม เราจะ
และนี่คือเมนูเย็นนี้ของพวกเรานะคะไข่มดแดงที่ไปแหย่เองนะคะผักหวานที่เราเก็บเองนะคะแต่ว่าหอมนี่เราซื้อเพราะว่าหอมเรายังไม่โตค่ะ ก็นี่จะเป็นแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะแล้วก็
วันนี้จะทำเป็น อ่าแกงผักหวาน
อือฮึ
ใส่ไข่มดแดงใส่ไก่
อืมโอ้แต่อันนี้คือใส่เครื่องปรุงไปก่อน
เราจะทำไอ้ไก่ก่อนไงคั่วไก่
อืมคั่วไก่ก่อน โอเค เอาไก่มาคั่วเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่ตับลงไปเลย
เออหือ
นี่
แบบปลาร้าคือหอมมากค่ะ เอฟ ซี เราจะคั่วไก่ก่อนค่อยเอาน้ำใส่นะคะ
ครับ <coughs> คือไฟไฟจากถ่านเนี่ยมันไปไปดาวไปเนี่ย ปึ๊บ
<laughs> อะไรผ่านผ่าน <laughs> อะไรผ่านผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะไร
ไม่เชื่อไม่เชื่อคึบคึบคึบไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs>
ปึ๊บไม่มีไม่มี
เออ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มันใช่หรือเปล่าวะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มันใช่หรือเปล่าวะ
เห็นแล้ว
เอ๊ะ
เอ้ยนิ่ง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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนิ่งมากอ่ะ
ไม่กล้ากินเลยกลัวกลัว
อืม มองซ้ายมองขวาก่อนนะ โอ้เรียบร้อย
อันนี้มีให้อีกตัวนะ
อืมมอมแมม
โมแมม เสริมแคลเซียม
อือฮึ
นี่มันมันรู้ว่า ชิ้นนี้ใหญ่กว่าไง
อืมอืม
มันก็เลยทิ้งชิ้นนั้น ไม่แก้ดี
เออ
มอมแมม
นี่นี่นี่
นี่ของฝาก
ของฝากของฝาก
อ่ะตามนะ
มอมแมมนี่เรียบร้อยมากๆเลยนะ
ครับ กินแล้วกลัวกลัวไม่ทันกลัวไม่ทัน เอารีบเลยรีบเลยโอ้โห
มอมแมมเร็วๆมอมแมมกินเร็วๆ
ทันไหมทันไหม
กินเร็วๆ เออ กินเร็วๆลูก กินเลยลูก
เซ็ตแท้เซ็ตแท้
เอ้ย เอ้ยอุ้ย เออเออกินแล้วโอเค โอเค นี่นะคะพอเราใส่น้ำลงไปแล้วเราก็จะปล่อยให้น้ำเดือดก่อน ทีนี้ก็จะเป็น อ่าพระเอกนางเอกนะคะ นี
เราดีเรา
่ อ่ะฮะ
ผักหวาน
อือฮึ
สดสด ผักหอม ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยอุ้ย น้ำมันเดือดแล้วนะคะเราก็เลยใส่ลงไปเลย
เดี๋ยวเราแต่งไว้ ใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย
อ่าโอเค บอกเลยว่าเมนูนี้คือเมนูที่ เอฟ ซี ได้คอมเมนต์มาว่าอยากให้แอดแกงใส่ผักหวานเป็นตาแซบนะคะนี่แกงให้
อ่า
ชมแล้วนะคะ เอฟ ซี อืม
แป๊บเดียวนะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะไม่ทำ
ใช่
อ่าน้ำเยอะ
อือฮึ
สักเท่าไหร่นะ
เนื้อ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 
ทำพอดีพอดีเออ
อืม นี่นะคะพระเอกของเรา ไข่มดแดงอุ้ยแต่มือแอดโดนถ่านนะนิดนึง แต่ หอมมาแล้วหอมมาแล้วหอมมาแล้ว
เดือด
อืมได้เวลาแล้วนะคะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
อืมไข่มดแดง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  ปึ๊บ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 โรยมีการโรยโรยโรย
โอ้โห ใส่จุๆนะ
จุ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 
จุๆเลยนะฮะ
นี่ค่ะป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ อื
นี่นะฮะ
ม อุ้ยน่ากินมาก
ดูดูโอ้โห
สุดยอด
อันดับแรกตักไว้ใส่บาตรก่อนนะ
อ่ะฮะ ตักไว้เลยค่ะ
โอเค ประมาณนี้น้ำด้วยน้ำด้วย
อือฮึ
อือฮึ โอเค
โอเค นี่นะคะสำเร็จแล้วกับข้าวของเรานะนี่ตำกุ้ง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะป๊าดเป็นตะกินแท้พี่น้อง อืม เอาลองมึงดู
คำแรกชิม
อือหือ เอา เอานี่เอาผักหวานด้วยดิเอาผักหวานเยอะ
มันห่อนอยู่
ๆเอาเนาะ
ชิมชิม เมื่อไงเมื่อไง
มันห่อนอยู่แต่ว่าผักหวานมันบ่ห่อนสำคัญมดแดงเด้
อืม
อืม
แตกในปากเลยละลายในปาก อร่อยมาก คำตะโปม
อือหือ กินผักหวานให้เบิ้งแหน่
อืม
อืมอายทวนทวนพี่น้องอายทวนทวน
มันหอนมันหอน ปาด หอมขนาด อือหือ
แซ่บ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ